สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องครอบครัวของเดอร์สลีย์ มีทั้งลุงเวอร์นอนและป้าเพทูเนีย ว่าสาเหตุที่เขาทั้งสองคนไม่ชอบแฮร์รี่ นั้นมีจุดเริ่มต้นมาจากอะไร มาเริ่มฟังกันได้เลยค่ะ เริ่มแรกเลยป้าและลุงของแฮร์รี่พบกันตอนทำงาน เพทูเนีย เอฟเวน ทนความขมขื่นมาตลอดกับความจริงที่พ่อแม่ของเธอให้ความสำคัญกับน้องสาวที่เป็นแม่มดมากกว่าตัวเธอเอง เธอจึงตัดสินใจที่จะจากโคกเวิร์ธไปตลอดกาลซึ่งเป็นบ้านเกิดของเธอ ซึ่งนำไปสู่การทำงานในบริษัทของเธอ ซึ่งทำให้เธอได้พบกับผู้ที่ไม่เชื่อเรื่องเวทมนต์อย่างสุดขีด ดื้อดึง และเป็นพวกวัตถุนิยม เวอร์นอน เดอร์สลีย์ ตัวใหญ่และคอสั้นจนแทบไม่มีคอ รองผู้บริหารคนนี้เป็นเหมือนชายในอุดมคติของเพทูเนีย เขาไม่เพียงแต่ทำให้เธอกลับมาโรแมนติกได้อีกครั้ง แต่กลับมาเป็นเหมือนเดิมด้วย เขามีรถที่สมบูรณ์แบบอย่างที่ควรจะเป็น และต้องการแค่ชีวิตที่ราบเรียบ ตอนที่เขาชวนเธอไปออกเดทอย่างจืดชืดหลายๆครั้งนั้น เต็มไปด้วยเรื่องของตัวเขาเอง และสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับโลกใบนี้ เพทูเนียเองก็กำลังเพ้อฝันถึงช่วงเวลาที่เขาจะนำแหวนมาสวมลงที่นิ้วเธอ เมื่อถึงเวลา เวอร์นอน เดอร์สลีย์ วางแผนขอแต่งงานด้วยการคุกเข่าในห้องนั่งเล่นของแม่ แน่นอนที่สุดว่า เพทูเนียตอบรับคำขอนั้นในทันที ความกังวลเพียงอย่างเดียวในวันที่แสนสุขของเธอ คือความกลัวว่าคู่หมั้นของเธอจะคิดอย่างไรกับน้องสาวของเธอ ซึ่งอยู่ในระหว่างการเรียนปีสุดท้ายที่โรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มดและเวทมนต์ศาสตร์ฮอกวอตส์ เวอร์นอนที่พร้อมจะดูถูกใครก็ตามที่ใส่รองเท้าสีน้ำตาลกับสูทสีดำ เขาจะคิดยังไงกับหญิงสาวที่ใช้เวลาส่วนใหญ่ของเธอใส่เสื้อคลุมยาวๆและร่ายคาถา นั่นเป็นสิ่งที่เพทูเนียไม่สามารถเลิกคิดถึงมันได้ เธอสารภาพความจริงระหว่างออกเดทพร้อมเปื้อนน้ำตา ภายในรถคันสีดำของเวอร์นอนที่มองออกไปเห็นร้านขายขนม ซึ่งเวอร์นอนเพิ่งซื้อขนม หน้าโรงหนังมาให้ เป็นอย่างที่เพทูเนียคาดคิด เวอร์นอนช็อกมาก แต่เวอร์นอนก็บอกกับเพทูเนียอย่างเคร่งขรึมว่าเขาไม่ได้คิดใส่ใจเรื่องที่เธอมีน้องสาวแปลกประหลาด เพทูเนียโผล่เข้าหาเขาด้วยความรู้สึกขอบคุณอย่างสุดซึ้ง รวดเร็วจนเขาตกใจ และทำไส้กรอกชุบแป้งทอดของเขาตก โดยการพบกันครั้งแรกระหว่างลิลลี่และแฟนของเธอ เจมส์ พอตเตอร์ กับคู่รักที่กำลังหมั้นหมายกันนั้นค่อนข้างแย่ และความสัมพันธ์ยิ่งดิ่งลงไปอีก เมื่อสิ่งที่เจมส์พยายามแสดงออกกลายเป็นเรื่องน่าขันสำหรับเวอร์นอน และแม้เวอร์นอนจะพยายามไม่อคติกับเจมส์ด้วยการถามเขาว่าขับรถแบบไหน แต่เจมส์กลับพูดถึงไม้กวาดบินของเขาแทน เวอร์นอนโวยวายและทึกทักไปเองว่าพ่อมดคนนั้นใช้ชีวิตอยู่ด้วยเงินชดเชยการว่างงาน เจมส์ก็อธิบายเกี่ยวกับธนาคารกริงกอตและความโชคดีที่พ่อแม่ของเขาเก็บทองบางส่วนไว้ให้เขาที่นั่น เวอร์นอนบอกตัวเองไม่ได้ว่ากำลังสนุกหรือไม่ และกำลังโกรธหรือเปล่า เย็นวันนั้นจบลงด้วยการที่เวอร์นอนกับเพทูเนียเดินออกจากร้านอาหาร ในขณะที่ลิลลี่ร้องไห้อย่างหนัก และเจมส์ก็ละอายใจกับตัวเองเล็กน้อย สัญญาว่าเขาจะทำดีกับเวอร์นอนให้มากขึ้นในครั้งหน้า มันเป็นไปไม่ได้ เพทูเนียไม่ต้องการให้ลิลลี่มาเป็นเพื่อนเจ้าสาว เพราะเพทูเนียพยายามจะทำให้เธอหายไป ลิลลี่เสียใจมาก เวอร์นอนปฏิเสธที่จะพูดกับเจมส์ตอนต้อนรับหน้างาน และวิจารณ์เจมส์ในระยะที่เจมส์ได้ยิน พวกนักมายากลง่อยๆ หลังจากที่เพทูเนียแต่งงานกับเวอร์นอน ก็ยิ่งทำตัวเหมือนเวอร์นอนมากขึ้น เธอชอบบ้านเลขที่สี่ ที่เรียบร้อยในซอยพรีเวต ตอนนี้เธอปลอดภัยจากสิ่งที่ทำอะไรพิลึกพิลั่น อย่างกาน้ำที่ร้องเป็นทำนองทันทีเมื่อเธอเดินผ่านไป หรือการสนทนายาวๆที่เธอไม่เข้าใจ อย่างเช่น ควิดดิช หรือการแปลงร่าง เธอและเวอร์นอนเลือกที่จะไม่ไปร่วมงานแต่งงานของลิลลี่และเจมส์ การติดต่อทางจดหมายครั้งสุดท้ายที่เธอได้รับจากลิลลี่และเจมส์คือข่าวการแจ้งเกิดของแฮร์รี่ เธอมองจดหมายนั้นด้วยความหยามเหยียด และเพทูเนียก็โยนมันทิ้งขยะทันที การพบหลานชายกำพร้านอนอยู่หน้าบันไดบ้านในหนึ่งปีต่อมา สร้างความตกใจอย่างถึงที่สุด แถมจดหมายที่แนบมากับหลานยังแสดงให้เห็นว่าพ่อแม่ของเขาถูกสังหาร และขอให้พวกเดอร์สลีย์รับเลี้ยงดูเขา ซึ่งอธิบายได้ว่าด้วยความที่ลิลลี่ยอมเสียสละชีวิตของตัวเธอเองให้ลูกชาย ทำให้แฮร์รี่ปลอดภัยจากการตามแก้แค้นของลอร์ดโวลเดอมอร์ ตราบเท่าที่เขาเรียกสถานที่ที่สายเลือดของเขาอยู่ว่าบ้าน นี่หมายความว่าบ้านเลขที่สี่ซอยพรีเวตเป็นสถานที่คุ้มภัยแห่งเดียวของเขา ก่อนหน้าที่แฮร์รี่จะมาถึงนั้น เพทูเนียมุ่งมั่นอย่างยิ่งที่จะปิดบังเรื่องทั้งหมดของน้องสาวของเธอ เธอมีความรู้สึกผิดที่ซ่อนอยู่ในใจเรื่องที่เธอตัดน้องสาว ที่เธอรู้อยู่ลึกๆในใจว่ารักเธอมาตลอดออกจากชีวิต แต่ความรู้สึกเหล่านั้นถูกฝังกลบอยู่ภายใต้ความริษยาและความขมขื่น เพทูเนียยังได้ฝังความหวังไว้ลึกในใจของเธอ และไม่เคยสารภาพกับเวอร์นอน ว่าจะมีสัญญาณของเวทมนต์ในตัวเอง และได้เข้าเรียนที่ฮอกวอตส์บ้าง การได้อ่านข้อความน่าตกใจในจดหมายของดัมเบิลดอร์ ซึ่งบอกว่าลิลลี่ตายอย่างกล้าหาญ ทำให้เพทูเนียไม่มีทางเลือกนอกจากต้องรับเลี้ยงแฮร์รี่ และเลี้ยงร่วมไปกับดัสลีย์ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเธอ เธอเลี้ยงแฮร์รี่อย่างไม่เต็มใจนัก และใช้ชีวิตวัยเยาว์ของแฮร์รี่ทำโทษเขาสำหรับสิ่งที่เธอเลือก ส่วนลุงเวอร์นอนก็ไม่ชอบแฮร์รี่เช่นเดียวกับเซเวรัส สเนป ตรงที่แฮร์รี่มีความคล้ายคลึงกับพ่อของเขา ซึ่งทั้งสองคนไม่ชอบอย่างมาก การที่โกหกแฮร์รี่เรื่องการตายของพ่อกับแม่ ส่วนใหญ่เป็นเพราะมีพื้นฐานมาจากความหวาดกลัวของพวกเดอร์สลีย์เอง พ่อมดศาสตร์มืดที่มีอำนาจอย่างลอร์ดโวลเดอมอร์ทำให้พวกเขากลัวเกินกว่าจะคิดอะไรได้ และเช่นเดียวกับเรื่องอื่นๆ ที่รบกวนจิตใจและไม่น่าอภิรมย์ พวกเขาเลือกผลักมันออกไปให้พ้นใจและสร้างเรื่องตายในอุบัติเหตุรถชนให้สอดคล้องกัน จนตัวเองเกือบจะเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริง ถึงอย่างไรก็ตาม แม้ว่าเพทูเนียจะเกิดมาใกล้ชิดกับแม่มด แต่เธอยังยืนยันที่จะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เกี่ยวกับเวทมนต์ เธอและเวอร์นอนแลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่น่าปวดหัวว่าพวกเขาจะทำอะไรได้บ้าง เพื่อบีบให้เวทมนต์หายไปจากตัวแฮร์รี่ และด้วยความตั้งใจที่จะโยนจดหมายที่มาจากฮอกวอตส์ในวันเกิดอายุครบ สิบเอ็ด ปีของแฮร์รี่ทิ้ง เธอกับเวอร์นอนกลับมาสู่ความเชื่อเดิมๆที่ว่า แม่มดไม่สามารถเดินข้ามน้ำได้ เพราะเธอมักเห็นลิลลี่กระโดดลงธารน้ำและกระโดดไปตามก้อนหินในวัยเด็กอยู่บ่อยครั้ง แต่เธอกลับต้องตะลึงเมื่อแฮกริดสามารถหาทางฝ่าคลื่นพายุคลั่งในทะเลมายังกระท่อมบนก้อนหินได้อย่างง่ายดาย